เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เป็นนักสะสมนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับแล้วก็จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องให้ได้มากที่สุด สำหรับวันนี้นะครับครูโด่ง จะมาแกะกล่องอีกหนึ่งกล่องนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ครูโด่งสั่งมานะครับครั้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ทางพี่ชัยมงคลนะครับ เขตบางแคนะครับกรุงเทพส่งเหรียญมาให้นะครับซึ่งทางพี่ชัยมงคลนี้ก็ส่งเหรียญมาให้ครูโด่งเนี่ยอยู่2รอบละ2ครั้งละแล้วก็ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องสอบถามมานะครับว่าเอ๊ะครูโด่งทำไมครูโด่งถึงจะต้องแกะกล่องอะไร ให้ดูกันด้วยทั้งๆที่นำเหรียญเข้ามาพูดคุยกันได้เลยก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับว่าหลายครั้งที่ครูโด่งบอกว่าซื้อเหรียญมาแล้วก็มีเพื่อนๆพี่น้องคอมเมนต์มานะครับว่าให้ครูโด่งซื้อจริงบ้างไม่ซื้อจริงบ้างอะไรประมาณนี้บางครั้งครูโด่งก็นำแกะกล่องให้ดูนะครับเพื่อแสดงให้เห็นนะครับว่าเหรียญที่เราประกาศรับซื้อเราก็รับซื้อจริงๆนะครับหรือว่าเหรียญ บางเหรียญนะครับที่เราให้ความรู้เราก็ให้ความรู้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าของเราเนี่ยไม่สามารถทำให้ทุกคน คนที่ติดตามหรือว่าเป็น FC ครูโด่งเนี่ยมีหลักแสนนะครับเราไม่สามารถทำให้คนทุกคนถูกใจเราได้นะครับแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง คลิปนะครับที่ครูโด่งได้เหรียญมาจากพี่ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องให้ดูหลังจากเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อไปนะครับซึ่งก็ได้มาค่อนข้าง เยอะแล้วก็หลากหลาย อย่างที่บอกนะครับของครูโด่งนี่จะเป็น เขาเรียกว่านักสะสมนะครับครูโด่งไม่ใช่พ่อค้าเพราะฉะนั้นเหรียญที่ครูโด่ง สั่งมาก็เกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ วันนี้จะมาให้ดูนะครับว่าก็เป็นอีกหนึ่ง ชุดนะครับที่ครูโด่งสั่งมาแล้วก็ทางพี่ชัยยมมงคลก็ส่งมาให้นะครับนั่นก็คือ เดี๋ยวนะครับนี่ เหรียญ1บาทครุฑนะครับเหรียญ1บาทครุฑอีกเช่นเดียวกัน ก็ยังคือของเราของครูโด่ง นะครับ แกะยากนะครับ วันนี้ก็แกะมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ชมกันแบบเห็นๆอีกครั้งนะครับ ก็จะพยายามให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดูนะครับ ว่าเฮ้ยเราก็ซื้อมาจริงเนาะสะสมจริงนะครับ เพราะว่าหลายๆเหรียญที่ครูโด่งไม่มีครูโด่งก็ประกาศรับซื้อ ส่วนเหรียญนี้ของครูโด่งมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้มา นี่ครับวันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่น้องชมกันอีกนะครับ นี่ครับผมนี่ครับ นี่แล้วก็อาจจะต้องบอกกับเพื่อนๆพี่น้องนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อเนี่ยครูโด่งจะตอบกลับทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ครูโด่งเช่น ของครูโด่ง เป็นเหรียญที่เข้ามาสอบถามอะไรประมาณนี้ครูโด่งอาจจะยังไม่ได้พูดคุยหรือว่าตอบกลับทันทีนะครับ แต่ก็จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่น้องให้ได้มากที่สุดนะครับ เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อก็จะรับซื้อทันที แล้วก็จะตอบกลับเพื่อนๆพี่น้องทันทีเช่นเดียวกับเหรียญ1 บาทครุฑนะครับ ตอนนี้ครับผมวันนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ให้ชมกันเฉยๆนะครับว่า เหรียญ ที่ครูโด่งสั่งมา นี่คือของ แท้นะครับ เหรียญแท้นะครับ เหรียญ1 บาทครุฑผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ครับวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อก็ทักทายเข้ามานะครับ สั้นๆแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.